สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นข้อสอบ O-NET ม.6 เรื่องหลักการนับเบื้องต้นและความน่าจะเป็นนะคะ สอบไปเมื่อวันที่ 27 มีนาคม 2564 โจทย์บอกว่าต้องการสร้างจำนวนนับที่น้อยกว่า 150 จากเลขโดด 1 2 3 4 และ 5 โดยที่เลขโดดแต่ละหลักไม่ซ้ำกัน จะสร้างได้ทั้งหมดกี่จำนวน โอเค เดี๋ยวเรามาไฮไลท์ keyword สำคัญของโจทย์ข้อนี้ อย่างแรกเลยก็คือจำนวนนับน้อยกว่า 150 สิ่งที่กำหนดให้ก็คือมีเลขโดดแค่กี่ตัวคะ มีเลขโดดแค่ 5 ตัวเท่านั้น keyword สำคัญอีกคำหนึ่งก็คือ แต่ละหลักจะต้องไม่ซ้ำกัน เอาละแล้วก็มาวิเคราะห์เลยนะคะ ตั้งแต่จำนวนนับที่น้อยกว่า 150 เนี่ย ในบรรดาเลขโดดที่ให้มานะคะมันก็อาจจะเป็นต้องตัวหน้าก็ต้องเป็น 1 ตลอดใช่ไหมต้องน้อยกว่า 150 แล้วก็ตัวที่ 2 เป็นเลข 5 คงจะไม่ได้นะคะ เดี๋ยวมันจะมากกว่า เพราะฉะนั้นในหลักที่ 2 เนี่ย มันก็ต้องเป็นได้ก็คือเลข 4 นะคะ หลังจากนั้นก็เป็นเลขอะไรก็ได้นะ ตามที่เขากำหนดมา แล้วก็อย่าลืมว่ามันต้องไม่ซ้ำกัน และอีกอย่างหนึ่งนะคะจำนวนนับน้อยกว่า 150 เนี่ย ไม่ใช่ว่าจะเป็นจำนวนในหลักร้อยเท่านั้นนะคะจำนวนหลักสิบจำนวนหลักหน่วยก็มีด้วย เพราะฉะนั้นวิธีการคิดของเราก็เลยจะต้องแบ่งออกเป็นกรณีนะคะ เอาละวิธีทำนะคะ เริ่มต้นจากกรณีที่1ก็จะเป็นจำนวนที่มี 3 หลักค่ะจำนวน 3 หลักนะคะมันจะมีกี่จำนวนนะคะ โอเคงั้นครูจะเขียนไว้ 3 ขีดแบบนี้ 3 ขีดแบบนี้นะคะ หมายถึงอะไรซ้ายสุดนะคะก็จะเป็นหลักร้อย ถัดมาหลักสิบ สุดท้ายก็คือหลักหน่วยนะคะคำว่า 3 หลักมีลักษณะอย่างนี้ ต้องทำต่อเนื่องกันคำว่าต่อเนื่องกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นการคูณนะคะโอเค มาดูในหลักร้อยนะคะ ตามที่เราพิจารณาในขั้นต้นเนี่ย หลักร้อยนะคะจะเป็นได้แค่เลข 1 อย่างเดียวเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นถามว่าได้กี่วิธีนะเลือกตัวเลขมาได้กี่วิธีคำตอบก็คือ 1 วิธีนะคะ นั่นก็คือเลข 1 นั่นเอง ต่อไปในหลัก 10 นะคะ ตามที่เราพิจารณา เลข 5 เป็นไปไม่ได้นะคะ ส่วนเลข 1 นั้นใช้ไปแล้วนะนี่ไม่ซ้ำกัน มันก็เลยเหลือแค่เลข 2 3 4 เท่านั้น ตัวที่ใช้ได้มี 3 ตัวก็เรียกว่า 3 วิธี จะใช้เลข 2 หรือ 3 หรือ 4 ก็ได้ค่ะ เอาละทีนี้เป็นหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยเนี่ยมันก็จะใส่อะไรก็ได้ใช่ไหมแต่มันจะต้องเป็นเลขที่เหลือจากที่เราใส่ไปแล้วในหลักร้อยแล้วก็หลักสิบ จากทั้งหมด 5 ตัวนะคะ ใส่ไปแล้ว 2 ตัว เหลือกี่ตัวเอ่ย ก็เหลือ 3 ตัวให้เลือกนะคะ เรียกว่า 3 วิธี ก็นำจำนวนวิธีมาคูณกันทั้งหมดนะคะ 3 3 ก็เป็น 9 จำนวน นี่คือกรณีที่ 1 นะคะ ที่เป็นจำนวน 3 หลัก โอเค ต่อไปค่ะ เราก็จะพิจารณา กรณีที่ 2ก็คือจำนวน 2 หลัก 2 หลักนั้นนะคะ ก็หมายถึงหลักสิบ แล้วก็หลักหน่วยพิจารณากันนะคะ ว่าจะออกมาเท่าไหร่ สองหลักนั้นนะคะ นักเรียนก็ ในหลักสิบ มีตัวให้เลือกอยู่ 5 ตัวใช่ไหมคะ นักเรียนก็สามารถเลือกมาใส่ได้ 5 วิธีค่ะ จะเป็นเลขจำนวนไหนก็ได้ เพราะว่ายังไงมันก็น้อยกว่า 150 อยู่แล้ว ส่วนเลขในหลักถัดไปนั้นจะใช้ได้แค่กี่วิธีคะ ใช้ได้แค่ 4 วิธี เนื่องจากว่าไม่ให้ซ้ำกันนะ เราใช้ไปแล้ว 1 ตัวก็เลยเหลือ 4 คูณกันค่ะ 5 4 เท่ากับ 20 จำนวนในกรณีที่ 2 นะคะ กรณีที่ 3 ก็คือจำนวนที่มี 1 หลัก 1 หลักทำได้กี่วิธีทำได้กี่วิธี ก็มันมีตัวเลขให้เลือกแค่นี้ใช่ไหม มันก็จะมีอยู่ 5 จำนวนด้วยกัน จะเป็น 1 ก็ได้ 2 3 ก็ได้นะคะ 4 5 โอเคค่ะ ทีนี้งานของเรานะคะที่แบ่งเป็นกรณีแบบนี้นะ มันก็จะ เป็นหลักการบวกนะคะ เพราะว่าเราจะต้องเอาทั้ง 3 กรณีนั้นมาบวกกัน ก็จะเป็น 3 หลักมี 9 จำนวน 2 หลักมี 20 แล้วก็ 1 หลักมี 5 จำนวน รวมแล้วได้เท่ากับ 34 จำนวน เป็นคำตอบสำหรับข้อนี้ค่ะ